เสียงดนตรีเข้มข้นค่อยๆ ดังขึ้นเสียงเหล็กกระทบเสียงเครื่องยนต์เริ่มคำราม ผู้บรรยาย พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือน เสียงเหล็กคำรามจากใต้ท้องฟ้า และวันนี้โลกจะได้รู้จักกับพลังใหม่แห่งยุคอนาคต สวัสดีครับทุกคน Welcome back to my YouTube channel วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของเครื่องจักรกลหนักรุ่นใหม่ล่าสุด ราชาแห่งสนามงานยุคใหม่ สองพันยี่สิบหก Mighty Rhino Bulldozer Machine ภาพตัดเข้าสู่โชว์รูมแสงไฟส่องสะท้อนตัวเครื่องสีเทาเข้มเงาวับ Mighty Rhino ชื่อที่สะท้อนถึงพลังความแข็งแกร่งและความอดทนไม่สิ้นสุด ได้รับการออกแบบจากแนวคิดของแรดเหล็ก สิ่งมีชีวิตที่ทั้งทรงพลังและมั่นคงไม่หวั่นไหว และในปี สองพันยี่สิบหก นี้มันกลับมาในรูปแบบที่เหนือกว่าเดิม เครื่องยนต์รุ่นใหม่ Rhino Core วี สิบสอง Hybrid Turbo สร้างแรงม้ามากกว่า หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าพร้อมระบบเทอร์โบคู่ที่ตอบสนองได้ในเสี้ยววินาที ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยพลังที่พร้อมบดขยี้ทุกอุปสรรค เสียงเครื่องยนต์คำรามอย่างหนักแน่นดินแตกกระจาย ระบบควบคุม เอ ไอ RhinoSense คือหัวใจของเทคโนโลยีใหม่ มันสามารถวิเคราะห์พื้นผิวแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นโคลนหินหรือทราย และปรับแรงกดแรงดันและความเร็วได้อย่างแม่นยำ ทำให้ Mighty Rhino ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดในทุกสภาพแวดล้อม ภายในห้องโดยสารคือโลกอีกใบหนึ่ง เบาะนั่งไฮดรอลิกปรับแรงสั่นสะเทือนอัตโนมัติ หน้าจอสัมผัสขนาด สิบหก นิ้วควบคุมทุกฟังก์ชัน พร้อมกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาแบบ Ultra Vision ที่ให้ภาพชัดทุกมุม ภาพตัดไปที่คนขับอยู่ในห้องโดยสารแสงสะท้อนผ่านกระจกอย่างเท่ Mighty Rhino ยังมาพร้อมระบบ Smart Balance Drive ที่ปรับสมดุลแรงบิดในแต่ละล้อแบบอัตโนมัติ ช่วยให้สามารถปีนขึ้นทางชันได้สูงสุดถึง หกสิบ องศาโดยไม่สูญเสียการทรงตัว เสียงดนตรีเร้าใจขึ้นภาพ slow motion Mighty Rhino ดันดินหินขนาดใหญ่ ตัวถังใช้วัสดุเหล็กกล้าเกรดอุตสาหกรรมรุ่นใหม่ Titanium Blended Steel ทั้งแข็งแกร่งและทนทานต่อแรงกระแทกมากกว่าเดิมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โครงสร้างด้านหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีแรงกดพื้นมากกว่า ยี่สิบ ตัน พร้อมระบบระบายความร้อนแบบไฮบริดเพื่อรองรับการทำงานต่อเนื่องยาวนาน เสียงลมพัดผ่านเครื่องยนต์หยุดช้าๆเหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นของเครื่อง ผู้บรรยาย Mighty Rhino สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่มันคือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและพลังแห่งการสร้างสรรค์ เมื่อเหล็กความฉลาดและเทคโนโลยีรวมกัน สิ่งที่ได้คือสัตว์ร้ายแห่งยุคอนาคตที่พร้อมจะทำลายทุกขีดจำกัด ภาพโลโก้ Mighty Rhino สองพันยี่สิบหก ปรากฏบนพื้นหลังสีเงินเมทัลลิก ผู้บรรยาย ต่อ นี่คือการเปิดตัวของพลังใหม่แห่งโลกเครื่องจักรกลหนัก และนี่คือ สองพันยี่สิบหก Mighty Rhino Bulldozer Machine ราชาแห่งพลังงานกลที่แท้จริง ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการเปิดตัวรุ่นใหม่จากโลกแห่งเทคโนโลยีเครื่องจักรในอนาคต เพราะนี่คือเสียงคำรามของแรดเหล็ก เสียงแห่งการเริ่มต้นของยุคใหม่ ยุคของ Mighty Rhino เสียงเครื่องยนต์เร่งอีกครั้งแล้วค่อยๆเงียบลงทิ้งไว้เพียงโลโก้และแสงสะท้อน เสียงดนตรีเข้มข้นค่อยๆ ดังขึ้นเสียงเหล็กกระทบเสียงเครื่องยนต์เริ่มคำราม ผู้บรรยาย พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือน เสียงเหล็กคำรามจากใต้ท้องฟ้า และวันนี้โลกจะได้รู้จักกับพลังใหม่แห่งยุคอนาคต สวัสดีครับทุกคน Welcome back to my YouTube channel วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของเครื่องจักรกลหนักรุ่นใหม่ล่าสุด ราชาแห่งสนามงานยุคใหม่ สองพันยี่สิบหก Mighty Rhino Bulldozer Machine ภาพตัดเข้าสู่โชว์รูมแสงไฟส่องสะท้อนตัวเครื่องสีเทาเข้มเงาวับ Mighty Rhino ชื่อที่สะท้อนถึงพลังความแข็งแกร่งและความอดทนไม่สิ้นสุด ได้รับการออกแบบจากแนวคิดของแรดเหล็ก สิ่งมีชีวิตที่ทั้งทรงพลังและมั่นคงไม่หวั่นไหว และในปี สองพันยี่สิบหก นี้มันกลับมาในรูปแบบที่เหนือกว่าเดิม เครื่องยนต์รุ่นใหม่ Rhino Core วี สิบสอง Hybrid Turbo สร้างแรงม้ามากกว่า หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าพร้อมระบบเทอร์โบคู่ที่ตอบสนองได้ในเสี้ยววินาที ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยพลังที่พร้อมบดขยี้ทุกอุปสรรค เสียงเครื่องยนต์คำรามอย่างหนักแน่นดินแตกกระจาย ระบบควบคุม เอ ไอ RhinoSense คือหัวใจของเทคโนโลยีใหม่ มันสามารถวิเคราะห์พื้นผิวแบบเรียลไทม์ไม่